อาณาจักรรถแต่ง GR Sport ค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะนะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport แปลงมาจาก สี่ ประตูรุ่น Mid นะคะ ซึ่งรุ่นเกรด Mid นะคะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กล้องมองหลังนะคะ และด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง ด้านผู้ขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งคันนี้นะคะ แต่งจัดเต็มขนาดไหนนะคะ ก็ทั้งเซตนะคะก็เป็น GR เรียบร้อยค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจ GR ตรงนี้ค่ะ ชายด้านล่างเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีเขี้ยวแบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์รอบคัน ซุ้มล้อที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะได้ใส่ล้อแวมไพร์ขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบนี้ค่ะ ก็ด้านหน้านะคะ ยก สาม นิ้วด้านหลังยก สอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันเลยค่ะ ล้อแวมไพร์นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ นี่ลายหล่อๆแบบนี้ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ ก็หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณหนึ่งสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ โช้คแล้วก็ปีกนกนะคะสำหรับใครที่สนใจล้อยี่สิบนะคะ ต้องโช้คแล้วก็ปีกนกเพิ่มด้วยเนาะในส่วนของตัวหนังสือนะคะ จะเป็นตัวหนังสือสีดำเงารอบคันนั่นเองค่ะเบ้ารองมือจับลายเคฟลาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเรียบร้อยค่ะ เกอร์ด้านข้างลักเก็ตนะคะ ได้ติดตั้งให้เรียบร้อย บันไดข้างนะคะ เปลี่ยนจากเดิมเป็นบันไดข้างลายรังผึ้ง จี อาร์ แบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ถ้าเป็นเซตนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ roll bar ทรงปืนนะคะ ลูกค้าได้ request เป็น roll bar ทรงปืนหล่อๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเท่มากๆ ด้านท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ จากเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงพร้อมกับไฟสปอตไลท์ในกรณีที่เราถอยหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ ในกรณีที่เราใส่เกียร์ถอยหลัง ตัวหนังสือเป็นสีดำเงาค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจชุดแต่งคันนี้นะคะ แบบนี้จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า นะคะ ชุดแต่งของเราค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์ เป็นที่แรกในประเทศไทยนะคะ ที่มีชุดแต่งแบบนี้ค่ะ ชุดแต่งของเรานะคะ เป็นงานแท้นะคะ ก็สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ชุดแต่งหล่อๆ เท่ๆแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรเลยนะคะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์โทรเลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแพนรอบคันเลยค่ะ